ต้องนิวแล้วจะต้องกลายเป็นนิวแล้ว นิวพิพัฒน์ อ่าทดสอบนะครับ ห้าห้าศูนย์ อี แปลงหกร้อยเต็มตัว เบสหกร้อย บูมหกร้อย ใช้แบตแค่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ นักบิน พัฒนาการที่ได้เห็น อย่างแรกเลยการโฉบไปโฉบมา สวยงามขึ้นครับ
โดนไวขึ้นนะเป็ด
ทดสอบ การชูดก่อนนะครับขั้นแรก ว่ากับนิ้วกับฮอเป็นไง ปิดไอเดิลไปแล้วนะครับ รอบถือว่าโอเคเนียน หวานหูอ่าพัฒนาการอย่างที่สองที่เห็นได้ชัดเจน การ nose in ดีขึ้นครับนิ่ง อ่า pivot อยู่กับที่ถือว่าดูดีเริ่มดีขึ้นครับแต่ยังจับ จับจุดไม่ถูกครับ เพราะว่าหมุนไปแล้วยังชูดขึ้นไปอยู่ พัฒนาการที่เห็นเด่นชัดก็คือการโฉบไปโฉบมาครับดีสวย โยกสวยมากสวย เดี๋ยวจะดูนะครับวันนี้จะกล้าหงายท้องให้ดูไหมครับ สักรอบซิสักรอบ แนะนำให้ช้าลงอีกสักนิดเพื่อการควบคุมฮอได้ ได้ดีขึ้นแม่นยำขึ้นนะพี่
ฮะ
แนะนำให้ลดความเร็วในการโฉบไปโฉบมาให้ช้าลงก่อน
โอเคได้เลย
อ่าเราจะได้กันฮอได้ถูกทางได้ยิ่งขึ้น สวย เอาทดสอบ
ดูว่าจะร้อนหรือเปล่านะ
อืม ไม่ร้อนเท่าไหร่หรอกพี่ถ้าพี่โฉบแบบเนี้ยเออไม่ร้อนเท่าไหร่หรอก
ตกไปตกมาอยู่
เอาโชว์หน่อยสิโท ผู้ชมเขารออยู่ทั้งเว็บเลยเนี่ย ตอนเราหมุนเรากันไปด้วยพี่พอเราหางตรงตัวพี่กันด้วยพี่อย่าปล่อยหมุนไปเปล่าๆ
เออต้องมีกัน บางทีมันก็กันได้บางทีก็กันไม่ได้เหมือนกัน
เนี่ยพอตรงปุ๊บกันดิ กันนั่นแหละกันเลยอย่าไปรอมันหยุด เอาเปิด นั่นขึ้นไปสูงๆ ขึ้นไป ไปสิ โธ่ ทำได้แล้วจะกลัวอะไรล่ะพี่ ไปนู่นไปไกลๆนู่นกลางหนามนู่น
โอ้ยบินก่อน
เออมันไม่พลาดหรอกนะปะโธ่ทำได้แล้วก็ดีดออก
หมดแล้วไฟไฟแล้ว
ห้าทีอะลงเถอะ
<laughs> แบตไอ้นี่ด้วยแบตก้อนที่เซลล์จะแตกอ่ะ
นู่นอีกลำนะครับซุกอยู่นู่น